ถ้ากิงกงมายืนข้างตึกมหานคร มันจะใหญ่แค่ไหน แล้วตัวอะไรบ้างในหนังที่ยืนแล้วตึกยังดูเตี้ยไปเลย อันดับ 5 มาร์ชเมลโล่มนุษย์จาก Ghostbusters ดูใหญ่ในหนังแต่มายืนข้างตึกมหานคร ก็เหมือนยักษ์ย้ายน้อยตัวกลม แค่ 34 เมตรเองครับเทียบได้แค่ชั้นล่างๆของตึก อันดับ 4 ไททันมหึมาจาก Attack on Titan ความสูง 60 เมตรฟาดหัวทะลุกำแพงได้ แต่ยืนข้างตึกมหานคร กลายเป็นแค่คนตัวโตในกรุงเทพเฉยๆ อันดับ 3 กิงกงเวอร์ชั่น 2021 ตัวใหญ่ล้ำสูงกว่าไททันเยอะเลยครับ ประมาณ 102 เมตร แต่เทียบกับตึกมหานครก็ยังได้แค่1ใน 3 เท่านั้น อันดับ 2 กอซิลลาเวอร์ชันล่าสุด สูงถึง 120 เมตร เรียกได้ว่าหัวพ้นตึกทั่วไปได้สบาย แต่ยังไม่ถึงครึ่งของตึกมหานครนะครับ อันดับ 1 ตัวประหลาดจาก Cloverfield เวอร์ชันสูงสุด ทะลุ 350 เมตร ยืนข้างตึกมหานครยังสูงเกินยอดตึก นี่สิ ยักษ์ย้ายของจริง ถ้าเอาพวกนี้มายืนกลางกรุงเทพ คุณอยากเจอตัวไหนน้อยที่สุด หรือคุณมียักษ์ย้ายตัวไหนในใจที่ใหญ่กว่านี้อีก คอมเมนต์มาได้เลยครับ